ทุกคนครับคือหลังจากที่ PB รวมเซิร์ฟกับต่างประเทศแล้วเนี่ย นี่ครับทุกคนเราจะเห็นชื่อห้องที่เป็นภาษาอังกฤษเพียบเลยนะครับ No bomb no boom fast <laughs> เชดไม่รู้นะครับว่าจะสื่อสารเข้าใจกันไหมนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยนะครับผม เอาวะของจริง เอ้ย PB แน่นอนนะฮะยังไงสไนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกครับผม 83 ได้แค่นี้เอ้ยโอ้โห อ๋อฝั่งตรงข้ามเดี๋ยวนะ เขาน่าจะหมายถึงแบบว่า เหมือนฝั่งเขาแบบยิงอยู่3คนเลยประมาณนี้ป่ะเชดเอาว่า เฮ้ยฝั่งตรงข้ามหรือฝั่งเราสิคนที่พิมพ์เมื่อกี้ เอาว่าโคตรเดือดครับโคตรเดือดตรงนี้ไม่รู้นะครับบางทีเห็นชื่อห้องไปต่างประเทศเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย บางทีนึกว่าแบบ ไม่หัวห้องเป็นชาวต่างชาติหรือว่าอะไรเงี้ยไม่รู้นะครับบางทีดูไม่ออกเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเล่นอยู่กับฟิลิปปินส์ด้วยหรือเปล่านะครับเนี่ยเฮ้ย <laughs> โหเอาว่า no bomb อะรู้ละรู้เรื่องนึงอย่างนะ no bomb no boom fast นี่คืออะไร แบบระเบิด พวกระเบิดเกียร์เหรอใช่ปะที่ปาแล้วแบบระเบิดไวๆอะไรเงี้ยปะอุ้ย โอ้โห เฮ้ยเขาเข้าเป้าเราเองนะ โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ เชดให้2เพชรแบก เอาว่า เอ้ยฝั่งเรานี่แซ่บมากเลยนะครับ <laughs> skill การพิมพ์นะโอ้โห โดนนำ4-1นะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ที่คือผมคิดดีครับเนี่ยกดเข้ามาห้องนี้เนี่ยแต่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นโหมด snipe ด้วยนะครับเนี่ยไม่ใช่นะครับเล่นได้ทุกปืนเลยนะครับท่านผู้ชม โหตอนนี้ก็เป็นการ warm snipe นะโหตั้งแต่รวมเซิร์ฟที่ผมแทบไม่ได้เข้ามาเล่นเลยครับไม่มีเวลาเล่นเลย วันนี้เดี๋ยวขอ warm ไป warm snipe บาร์เล่นหน่อย เตรียมพร้อมลุยกับ global นะครับทั่วโลกเลยเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เฉพาะ3ประเทศนะครับที่มารวมเซิร์ฟกันเนี่ย เอ้ย เข้าเป้าพอดีนะครับเหมือนคิวเมื่อกี้ที่เรายิงตอนแรกอะ ไม่ได้เล็งตรงนะเขาวิ่งมาเข้าเป้าพอดีตกใจแล้วครับผม <laughs> เอาละครับ2-4 win ฮะไปเรื่อยๆครับผม เอาว่า บอกแล้วสไนไทยแลนด์นี่นะของจริงสุดแล้วครับ อะจุ๊บ เหมาเบิ้ลเล็กน้อยนะฮะ อุ้ย ลืมไม่ได้ลืมดิผมนึกว่าเป็นโหมด snipe นะครับห้องเนี้ย โอ้โหกดเข้ามาไม่ได้ดูเลยนะครับผม เล่นได้ทุกปืนนะทุกคน เดี๋ยวเราค่อยๆเดินเกมนะครับ รอ support เพื่อนก่อนเดี๋ยวไม่ไหวจริงเดี๋ยวเราค่อยเปิดเองฮะ <laughs> เฮ้ยเพื่อนเข้า B แล้ว สวย โอ้โห
Bomb has been planted.
ไปวางบอมแล้วนะครับจังหวะนี้ บ้านเรามาแน่นอนครับเพื่อนเราโดนยิงจากเกิด เฮ้ยตลาดเหรอ โอ้ เอาโอ้ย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 เอาไว้เอาไว้โอ้โห มาว่า สายซับสายซับครับ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจาก 4-0 นะทุกคนเพื่อนเราตีมาวินหนึ่งเราเข้ามาตอน 4-1 ใช่ปะ คือแบบ เป็นเล่นไปนะครับ4-3แล้วนะฮะ เฮ้ยนึกว่าจะแบบว่าเล่นได้แป๊บๆจบนะครับไม่จบง่ายๆนะห้องนี้ เอาว่าเอาว่า on tour ครับยิงกับต่างชาติ <laughs> โอ้ทาง A นี่ ลงไม่ได้นะครับถ้าไม่มีเพื่อนไปยืนไปค้ำเนี่ยเราไปวัดที่ตายแน่นอนนะฮะเผลอๆโดน SC และไกลๆชุดเดียวร่วงนะครับผมเลือดร้อยด้วย ด้วยความที่ตัวละครไม่ได้มีไอเทมมากนะครับโดนอัดปืนกลชุดเดียวเราน่าจะร่วงเลยนะครับผม ไปแล้วครับเพื่อนเปิดแล้วที7เปิดนำหน้าไปแล้วฮะ อุ๊ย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 โอ้โห เอ้ยทำไมขึ้นสีฟ้าคิวรัวๆงั้น โหต้องวางว่ะ โอเค ระวังให้ครับเฮ้ย เฮ้ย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  โหตกใจนะเมื่อกี้ กำลังวางอยู่เลย <laughs> สะดุ้งเลยนะครับ
Bomb has been planted.
ตอนนี้ผมประสบปัญหานะครับคลิกขวาผมเหมือนจะเบิ้ลๆนิดๆนะฮะ พลาดไม่น่าพลาดนะช็อตเมื่อกี้ เฮ้ย เอาไว้ง้างคนละทาง อุ๊ย เกิดเขาตัวท้ายครับผม เฉียวไป2 มิล <laughs> ไปโดนนะเฮ้ยเอาว่าเสมอตีเสมอเหรอเกินไปเปล่า หรือจะพลิกกลับมา 4-4 ได้ครับเนี่ย เฮ้ย โหเขาไม่มานะทุกคน save ปืนนะ
Bomb exploded.
<laughs> เฮ้ยที่ครับพลิกกลับมา 4-4 ว่ะโหนี่คือถ้าแพ้ตอนนี้ก็ไม่เสียดายแล้วนะครับ
Success.
เอาว่ะกลับมาบุกได้4 win เลยนะครับทุกคน บอกแล้วครับสไนไทยนี่แหละไม่แพ้ชาติใดในโลกนี่โอ้โห ผมไม่รู้นะฟิลิปปินส์เคยเจอแบบสไนรัวหรือยังวิเดียวออก3นัดอะไรเงี้ยเคยเจอของไทยอะ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปพา on tour นะครับผม นี่รอบนี้ถือว่า warm ๆก่อนตาแรก ในรอบหลายๆวันเลยนะฮะไม่ได้อัพคลิปเลยนะครับผม อย่างชอบแล้วฝั่งเราพิมพ์เปิดประเด็นไว้อย่างโหดเลยแล้ว <laughs> แพ้ไม่ได้นะเพื่อน เราพิมพ์ไปเยอะเลย อุ้ย บาเลตอยู่กลางครับ ผมว่า A มาแน่เลยว่า A ดัน อุ้ยได้ฟรีครับ ได้ฟรีแบบนิ่มๆเลยช็อตเมื่อกี้
Bomb has been planted.
ผมว่าแต่ A ดันมาวะทุกคน มาทรงๆมีสโมกนำมาแบบนี้ เอ้ย โอ้โหได้กินนิ่ม <laughs> กินนิ่ม3คิวไปนี้ ยิงหลังเขาหมดเลยนะครับโอ้โหพลิกกลับมาชนะทุกคน my god โอ้โหทุกคนครับนี่แหละของจริงครับผมคือเหมือนผมจะนับได้ห้องนี้ทั้งหมด38ดาวนะครับไม่รู้เพื่อนๆผมนับผิดหรือเปล่านะฮะแต่ว่านี่แหละของจริงครับผม <laughs> นี่ฮะจะให้ ต่างชาติได้เห็นนะครับว่าสไนไทยของจริงเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม <laughs> ต้องห้องนี้เลยนะฮะนี่แหละสุดเท่าที่เราจะหาได้แล้วนะครับผม ผมบอกเลยว่าโอ้โห my god เอาวะ นี่น่าจะเป็นห้องที่ตึงที่สุดแห่งพอการเปิดพศนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมโอ้โห my god นี่ฮะเมื่อกี้ว่าแบบโอ้โหเจอสไนเมื่อกี้มันคือวอร์มนะอันนี้นี่น่าจะของจริงนะครับผม อุ้ย สับไม่ทัน คือเขาแวบมาเราล่วงเลยอะเฮ้ย โอ้โหกดแทบที โอ้โหแดงเถือก เอาวะ ว่าจะแบบพอมาเล่นโหมดสไนจะบูบูนะครับ ใส่ไม่ได้บุกไม่ได้ดันนะโหดูเพื่อนเราดี โห อุ้ย เชสะบัดช็อตนี้ นี่ได้ผมเดานะบาเลตทางห้องเลยมั้งครับเนี่ย โอ้โห นี่ฮะเมื่อกี้เราเล่นโหมดปืนกลใช่ไหมผมถามเลยครับว่าความรู้สึกแตกต่างกันไหม ดูเขายิงเราดูเขายิงเรา นี่เขาไม่ต่างจากปืนกลเลยนะครับเป็นปืนกลที่แรงร้อยซะด้วยนะครับผม my god ปืนกลแรงร้อยทุกคน เอาว่า ผมไม่รู้นะครับว่าต่างชาติเคยเห็นหรือเปล่านะปืนกลแรงร้อยแล้ว <laughs> โคตรรัว โคตรโคตรรัวโอ้โห ผมเห็นเขายิงไหมเขาน่าจะแวบยิงแล้วอยู่นะครับแต่เราไม่เห็นนะ แท็กซี่มันต้องดัน อ่ะจุ๊บปุ๊บ อุ้ย โอเคสวยครับ สับทีหนึ่งถ้าพลาดยิงไม่โดนนี่ ผมต้องเบรกนะแบบแอบพักก่อนเลยอะ คือโดนสวนมาทีนี้หนีไม่ทันนะ <laughs> โอ้ my god นึกว่าหมดปืนกลนะครับผม เนี่ยพยายามหามุมหาอะไรดีกว่าเรา ไปโบตรงๆนี่น่าจะไม่ทันเขานะ ตอนนี้นึกว่าเล่น snipe แบบเต็มที่แล้วนะครับแต่ก็เต็มที่จริงๆอะแต่ว่าน่าจะไม่ได้บู๊เท่าไหร่นะ โอ้โห ไม่ใช่อะไรนะมองไม่เห็นนะครับ เขียวอือเลย ไม่รู้เขาสโมกมาแบบนี้ดันกลางออกมาหรือเปล่านะครับ อุ้ย โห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  รัวจัดอุ้ย มาวะ เล่นห้องนี้แล้วโคตรตื่นเต้นนะครับผมเอ้ยตรงไหนวะ โอ้ โหแอบอยู่มุมนี้นะครับนี่เดินเข้ามาอีกนิดนึงเห็นแล้วนะ <laughs> 2 ต่อ 2 วินครับทุกคน โอ้ my god เล่นวันนี้แล้วตื่นเต้นนะหัวใจเต้นแรง เอาวะหูตาต้องไวครับเมาส์ต้องสะบัดต้องไวครับ โอ้ทีมเรานี่ ใส่ยับเลยนะทุกคน โอ้โห คือโคตรไวอะวินหนึ่งอะแบบเร็วมากนะครับ ยิงก็เร็วนะครับผม ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ ยังไงฮะยังไงฮะ ดันดีกว่าครับไม่งั้น ไม่วิ่งแล้วไม่ได้ช็อตนะครับผม โหดูดิทุกคนคือนั่นโห น่าจะบัสเลยทางห้องมั้งเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นไงสรรหาแต่ละมุม <laughs> ประเด็นคือเขาเหมือนจะเห็นเรานะครับมาเล็งเราพอดีนะ มุมพี่แต่ละมุมนะครับ อยู่ไว้ล่างยิงข้างบนเขาตายได้นะครับผม อย่างชอบอุ๊ย จะไปไหน โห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  ไม่ได้ไปบวกเหมือนเพื่อนนะครับเน้นเป็นสาย support นะฮะ รัวขนาดนี้ โอ้ถ้าผมสับได้ไวๆแบบเขานี่เอานะผมบวกเหมือนกันนะอุ๊ย โหผมมาเล่นนี้แบบตึงเลยวะ ไม่พลิ้วเลยนะครับผมโอ้โห ตรงไหนเนี่ย
Bomb defused.
เฮ้ยเจ้าเฮ้ยเอ้าเดี๋ยว เฮ้ยกูไวไปเปล่าวะเดี๋ยว เฮ้ยเจ้าไวเกิน <laughs> ใช่คือกู้ไวมากอะ
Walking through all the dust, Memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.